สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนาม หลังมาโน่ โพลกิ้ง ยกให้ทีมชาติอินโดนีเซีย แข็งแกร่งที่สุดในซีเกมส์ 2021 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนาม หลังมาโน่ โพลกิ้ง ยกให้ทีมชาติอินโดนีเซีย แข็งแกร่งที่สุดในซีเกมส์ 2021 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียกันก่อนเลยนะครับ โดยแอดมินเพจได้โพสต์เอาไว้ว่า เฮดโค้ชทีมชาติไทย อเล็กซานเดร มาโน่ โพลกิ้ง มองว่าทีมอินโดนีเซีย คือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในซีเกมส์ 2021 ก่อนที่ทั้งสองทีมจะพบกันในรอบรองชนะเลิศ ในวันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคม หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติลาวมาได้ โค้ชมาโน่ โพลกิ้ง ได้ยกให้ทีมชาติอินโดนีเซียชุด U23 เป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในซีเกมส์ 2021 อินโดนีเซียคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในซีเกม เมื่อเทียบกับเวียดนาม พวกเขามีผู้เล่นมากมาย จากชุดที่แข่งขันรายการ AFF Cup 2020 และก่อนการแข่งขันรายการนี้ พวกเขาก็ได้เก็บตัวฝึกซ้อมมาเป็นเวลาถึง 6 สัปดาห์ โค้ชมาโน่กล่าวกับซิงนิวส์ ทีมอินโดนีเซียนั้นแข็งแกร่งมาก มีทั้งความเร็วและเกมรุกที่แข็งแกร่ง มันคงจะเป็นงานที่ยากลำบาก เพราะว่าผู้เล่นของพวกเขาวิ่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งเกม นอกจากนี้โค้ชชินเทยงก็มีความสามารถและมีประสบการณ์สูง แผนการของพวกเราคือ การชนะโดยไม่เสียประตู และผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ พวกเราต้องเตรียมความพร้อมสำหรับทุกๆสถานการณ์ พวกเราไม่ได้กลัวเวียดนาม แต่พวกเราต้องการที่จะเล่นต่อที่สนามนำดิน เพราะว่าพวกเราคุ้นเคยกับการเล่นและบรรยากาศที่นี่แล้ว มาโน่ โพลกิ้งกล่าวปิดท้าย จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า อินโดนีเซียห่วยแตก ไม่มีจิตวิญญาณแห่งการเป็นแชมป์ มุมมองท่านต่อมาครับ มั่นใจว่าแชมป์จะตกเป็นของประเทศไทยอีกครั้ง จนกว่าพวกเขาจะเบื่อ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เบื่อกับการต้องพบกับทีมไทยมาก หวังว่าจะได้เจอกับมาเลเซียมากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คำสรรเสริญเยินยอคือยาพิษ อย่าไปมองมาตรฐานในนัดที่ไทยพบกับลาว ถ้าหากคุณได้ดูเกมเมื่อวานนี้ มาโน่ โพลกิ้ง ยังคงพักผู้เล่นตัวหลักบางคนเอาไว้ และกลัวว่าโค้ชชินแทยง จะเข้ามาสเกาแท็กติกการเล่น เกมที่พบกับมาเลเซีย มันเป็นเพียงแค่การสะดุดเท่านั้น ผมได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ของคนไทยในเพจช้างศึก หลายคนบอกว่า นี่ไม่ใช่สไตล์การเล่นที่แท้จริงของทีมไทย เหมือนพวกเขาจะตั้งใจเล่นแบบโง่ๆให้ทีมลาวเปิดเกมรุกเข้าใส่ เพื่อเป็นการหลอกโค้ชชินแทยงและทีมชาติอินโดนีเซีย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากกับทีมชาติของพวกเราหรอก ถ้าคู่ต่อสู้คือประเทศไทย ในแง่ของร่างกายและจิตใจ ประเทศไทยเหนือกว่าอินโดนีเซียมาก ฉันมั่นใจว่าจะต้องแพ้แน่ๆ คอมเมนต์ท่านมาครับ ขอแสดงความนับถือโค้ชทีมไทย ที่ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ก่อนเกมการแข่งขัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ตั้งแต่ในอดีต เมื่อทีมชาติอินโดนีเซีย พบกับทีมชาติไทย มันเหมือนกับผู้ชายพบกับเมีย ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ชายเจอกับเมีย ก็ต้องเป็นเมียที่เข้ามากดดันได้ตลอด นั่นคือคำอุปมาอุปไมยของทีมชาติของพวกเรา มุมมองท่านต่อมาครับ นี่คือวิธีการของประเทศไทย ในการหลอกอินโดนีเซียด้วยการเยินยอปอปั้น ทีมชาติอินโดนีเซียจะต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะ คำเยินยอมันจะเป็นภัย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า โค้ชทีมชาติไทยฉลาด วางกับดักด้วยคำเยินยอ หวังว่าทีมการูด้าจะไม่ตกหลุมพรางนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ดูเหมือนว่า โค้ชทีมไทยจะดีใจที่ได้พบกับอินโดนีเซีย มากกว่าพบกับเวียดนามนะ มันใช่เหรอ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ระวังเอาไว้ให้ดี คำชมของโค้ชไทย จะทำให้ทีมของพวกเราตัวลอย คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมมองโลกในแง่ดีว่า ทีมชาติอินโดนีเซีย จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ เพราะว่าทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน ไม่ใช่ชุด AFF ที่มีผู้เล่นชุดใหญ่อยู่ 100% ถ้าเป็นตอนนี้ ผู้เล่นเยาวชนส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับตอนแข่งขันรายการ AFF ครับ พวกเราขอให้ทีมชาติอินโดนีเซียประสบความสำเร็จนะ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เวียดนามและไทย มักจะอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ แม้ว่าชาวเน็ตของอินโดนีเซีย มักจะดูถูกพวกเขาเสมอ แต่สุดท้ายแล้วไทยและเวียดนาม ก็มักจะสังหารหมู่ทีมชาติอินโดนีเซียได้เสมอเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เสียดายที่ทีมชาติไทยไม่มีชนาธิป ธีรศิลป์ สุภโชค และฟิลิปโรเลอร์ เพราะว่ารายการซีเกม ไม่ได้อยู่ในปฏิทินฟีฟ่าเดย์ คอมเมนต์ท่านมาครับ สู้ๆนะอินโดนีเซีย เชือดคอไก่ทีมไทยให้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า โค้ชไทยให้เกียรติพวกเราเสมอ ตั้งแต่รายการ AFF แล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ สู้ๆนะอินโดนีเซีย ล้างแค้นความพ่ายแพ้ ในนัดชิงชนะเลิศรายการ AFF Cup ให้ได้นะ ไม่ต้องไปกลัวทีมไทย ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เขาเป็นโค้ชที่ฉลาด ถึงแม้ว่าทีมไทยจะเลือกอินโดนีเซียเป็นคู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศ แต่เขาก็ยังชื่นชมอินโดนีเซีย ถ้าหากทีมไทยเลือกเวียดนามเป็นคู่ต่อสู้ พวกเขาจะไม่เอาชนะทีมลาว ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ พวกเขาก็ยังคงได้เข้ารอบอยู่ดี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่มันคือกลยุทธ์ของโค้ชทีมไทย ที่จะทำลายหรือสร้างผลกระทบทางจิตใจให้กับผู้เล่นอินโดนีเซีย เขาประจบสอพลอให้ผู้เล่นของพวกเราลืมตัว ผู้เล่นของพวกเราจะต้องมีสมาธิและอย่าประมาท ต้องเล่นอย่างมีวินัย เหนียวแน่น และอย่าใจร้อน ยังคงต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนัก และอีกยาวไกล กว่าจะประสบความสำเร็จตามที่หวัง และมุมมองของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า ความแข็งแกร่งของทีมไทยชุดนี้ ไม่ได้เท่ากับทีมชาติชุดใหญ่ และเมื่อวาน รูปเกมก็ดูธรรมดา ผมมั่นใจว่าทีมชาติอินโดนีเซีย ภายใต้การคุมทีมของโค้ชชินแทยง จะสามารถเอาชนะทีมช้างศึกได้อย่างง่ายดาย ผมขอทำนายว่า ทีมชาติอินโดนีเซียจะชนะ 3-1 ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังมาโน่ โพลกิ้ง ยกให้ทีมชาติอินโดนีเซีย แข็งแกร่งที่สุดในซีเกมส์ 2021 ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า โค้ชไทยกล่าว อินโดนีเซียแข็งแกร่งกว่าเวียดนาม โค้ชมาโน่ โพลกิ้ง เคยทำงานเป็นโค้ชให้กับสโมสรในเวียดนาม แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมทุกครั้งที่เขาพูด ผมถึงรู้สึกว่า เขาแสดงความไม่เป็นมิตรกับทีมชาติเวียดนาม และทีมชาติ U23 ของเวียดนามเท่าไหร่เลย มุมมองท่านต่อมาครับ อินโดนีเซียแข็งแกร่งกว่าเวียดนาม เห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้นะ ตั้งแต่พวกเขาแพ้ให้กับเวียดนาม การเล่นของพวกเขาก็ดีขึ้น และมีเสถียรภาพมากขึ้นในรอบแบ่งกลุ่ม คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า โพกิ้งกำลังพยายามทำให้อินโดนีเซียตัวลอย ใช้กลยุทธ์เหมือนกับโค้ชปาร์คอีกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากแพ้ ก็คือแพ้ให้กับทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ช่างฉลาดจริงๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นี่คือกลยุทธ์ในการยกย่องคู่ต่อสู้ เพื่อทำให้พวกเขาเกิดความประมาท คอมเมนต์ท่านมาครับ เวียดนามจะได้เหรียญทองอย่างง่ายดายอีกครั้ง ไม่จำเป็นต้องเจอกับทีมไทย ซึ่งมีสไตล์การเล่นที่สกปรก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของทีมไทย ไม่ได้เป็นรองอินโดนีเซีย ทางด้านเทคนิค ทีมไทยก็ดีที่สุดใน 4 ทีม ทีมไทยจะเอาชนะไปได้ 3-1 มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าหากเขากลัวอินโดนีเซียจริงๆ โค้ชมาโน่ โพลกิ้ง ก็ควรจะทำทีมให้แพ้หรือเสมอกับทีมลาวนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า โค้ชมาโน่ โพลกิ้งพูดได้ดีมาก ในรายการนี้ อินโดนีเซียคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ตามมาด้วยทีมไทย ส่วนมาเลเซียก็จงใจเสมอกับกัมพูชา เพื่อเข้ามาเจอกับเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งน่าจะเป็นงานที่ง่ายกว่าการพบกับอินโดนีเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นเวลา 45 ปีแล้ว ตั้งแต่ปี 1977 ไม่มีทีมไหนได้เหรียญทองฟุตบอลชายเลย ถ้าหากพวกเขาพ่ายแพ้ในนัดเปิดสนาม ไทยและอินโดนีเซีย ต้องการที่จะคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 31 เพื่อลบล้างคำสาปนี้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผู้ชายคนนี้รู้จักพูด เตรียมหาทางลง ถ้าหากพ่ายแพ้ให้กับอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาครับ พูดแบบนี้ ถ้าหากคุณพ่ายแพ้ให้กับอินโดนีเซีย คุณก็จะไม่ต้องอับอาย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มันคือความจริงที่เจ็บปวด ได้ดูการแข่งขันทั้งสองแมตช์ทั้งไทยและมาเลเซีย เหมือนไม่อยากจะเอาชนะเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยมักจะเจอกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเสมอเลย ในรอบแบ่งกลุ่ม ก็พบกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างมาเลเซีย ตอนนี้ก็มาเจอกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในรายการอย่างอินโดนีเซียอีก ฉันไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสเจอกับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในรายการอย่างเวียดนามหรือไม่ ฉันรู้แค่ว่าถ้าหากทีมไทยของมาโน่ โพลกิ้งแพ้ เขาก็จะแพ้ให้กับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในรายการ ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องอับอาย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ถ้าหากคุณพูดแบบนี้ แสดงว่าเวียดนามโชคดี ที่เอาชนะอินโดนีเซียได้ 3-0 อย่างนั้นเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เขาอยู่เป็นนะ ใครก็รู้ว่าทีมไทยนั้นแข็งแกร่งกว่า ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ก็เป็นอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ เวียดนามไม่มีความเฉียบคมเท่ากับอินโดนีเซีย เวียดนามได้เปรียบจากการได้เล่นในบ้าน แต่กลับแพ้อินโดนีเซียและไทยในเรื่องของความกล้าหาญ โชคดีที่เจอกับมาเลเซีย คอมเมนต์ท่านมาครับ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าหากเขาแพ้ แล้วเขาจะพูดว่าอย่างไง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ยังคงยืนยันว่า ไทยจะแพ้ให้กับอินโดนีเซีย ไม่มีทางได้เจอกับเวียดนามหรอก มุมมองท่านต่อมาครับ เขาหมายความว่า ถ้าทีมไทยเจอกับอินโดนีเซีย ก็อาจจะแพ้ได้ แต่ถ้าเจอกับเวียดนาม ก็จะเอาชนะได้อย่างแน่นอน และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า โค้ชไทยกำลังใช้กลยุทธ์อำพราง ขอทำนายว่า ทีมไทยจะพ่ายแพ้ด้วยน้ำมือของอินโดนีเซียไป2-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียและชาวเวียดนาม หลังมาโน่ โพลกิ้ง ยกให้ทีมชาติอินโดนีเซีย แข็งแกร่งที่สุดในซีเกมส์ 2021 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ